สวัสดีครับผมเนี่ยก็จะมาสอนการครับกดไลค์นะครับของแฟนเพจเนาะหรือว่าโพสต์ที่เรา ลงไปนั่นเองครับก็จะเป็นยอดไลค์คนไทยแล้วก็สามารถเลือกอีโมจิในการปั๊มด้วยนะผมก็จะมาสอนกันนะครับก่อนอื่นแล้วก็มาที่โพสต์ระหว่างที่เฟซของเรานะผมก็จะเลือกโพสต์เป็นของแฟนเพจนะครับนะวิธีนี้ก็เน้นย้ำว่าปลอดภัยครับเพราะว่าเราไม่ต้องใช้รหัสผ่านในการปั๊มนะเพียงแค่เราใช้ลิงก์ในการปั๊มเท่านั้นก็สามารถปั๊มได้แล้วนะครับนะแล้วก็จะมาเอา ลิงก์นี้นะครับนะเป็นลิงก์ของโพสต์ครับตรงนี้ก็ยอดไลค์ของเดิมอยู่ที่หกไลค์เนาะอยากจะเพิ่มยอดไลค์ของโพสต์นี้ครับก็กดมาที่ตรงเวลาตรงนี้ครับก็คลิกเข้ามาเนาะเมื่อกดเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลิงก์แบบนี้ครับแล้วก็กดคัดลอกลิงก์เข้ามาให้เรียบร้อยครับแล้วก็มาที่ตัวเว็บไซต์เกมหน้าเว็บไซต์นี้ผมก็จะแปะแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะเพื่อนๆก็เข้ามาแล้วก็จะเจอกับหน้านี้ครับก็ยังไม่มีชื่อใช้งานยังไม่มีรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบก็กดคำว่าการสมัครสมาชิกด้านล่างนี้ครับแล้วก็กด ชื่อใช้งานครับนะกรอกชื่อใช้งานนะครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านในการสมัครนะสองช่องนี้ก็ติ๊กเป็นเลขถูกครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกเนาะส่วนผมก็สมัครไว้ที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆก็มากรอกข้อมูลที่ สมัครไปเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นชื่อใช้งานครับแล้วก็รหัสผ่านนะที่สมัครไปเมื่อกี้นะครับ อ่าตัวนี้ก็เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆก็มาดูที่ตรงนี้นะครับนะก็จะเป็นนะครับเว็บไซต์ครับก็ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่เนาะตรงนี้ก็เป็นหมวดหมู่แล้วก็บริการต่างๆนะครับ ก็จะมีให้เลือกตัว YouTube นะครับ TikTok Twitter Instagram ต่างๆครับผมก็จะเลือกวิธีการกดไลค์คนไทยนะครับเนาะก็มาดูที่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาดูที่โพสต์ของเราเนาะตัวนี้แล้วก็สอนกับลิงก์แล้วครับก็มาที่ตรงคำว่าเวลานะครับนะ ตรงเวลาตรงนี้นะครับแล้วก็กด เอาลิงก์ตัวนี้ครับก็จะเป็นลิงก์โพสต์ของเรานะเราต้องเปิดเป็นสถานะด้วยครับลิงก์ของเราถึงจะปั๊มได้นะวิธีสังเกตก็วิธีดูที่รูปโลกครับต้องเขียนว่าสถานะแบบนี้เท่านั้นนะครับถึงจะปั๊มได้นะถ้าเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือว่าเป็นโพสต์ส่วนตัวเนี่ยจะไม่สามารถปั๊มได้นะครับแล้วก็ มาดู ตรงนี้นะครับพอเราเลือกหมวดหมู่เรียบร้อยครับเป็นหมวดหมู่นี้แล้วเราก็มาดูที่หมวดหมู่ครับคลิกคำว่าบริการนะตรงนี้ก็สังเกตว่าจะมีอีโมจิให้เลือกครับแล้วก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเป็นการกดไลค์คนไทยครับธรรมดาหรือว่าเป็นการกดรักกดเศร้ากดโกรธเนาะก็สามารถเลือก อีโมจิได้ด้วยครับผมก็จะเลือกการกดว้าวแล้วกันนะแล้วก็ใส่ลิงก์ที่เราคัดลอกเมื่อกี้วางลงไปได้เลยครับตอนนี้ก็เป็นปริมาณนะ ในการปั๊มก็อยู่ที่ห้าสิบนะครับสูงสุดอยู่ที่ สองพัน ต่อโฟร์ครับผมก็จะปั๊มอยู่ที่ห้าสิบไลน์นะครับแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยครับผม อ่ามันก็จะขึ้นใบเสร็จครับเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะ มันก็จะเขียนว่าระบบได้รับคำสั่งคุณแล้วนะครับก็คือ ระบบยืนยันการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วก็ตัวนี้เขายอเอ่อรอยอดแล้วขึ้นสักครู่ครับประมาณ สี่ถึงห้า ทีนะระบบทำการปั๊มให้เราอัตโนมัตินะครับนะ อ่ะกรณีก็ รออย่างเดียวครับตัวนี้ก็ขึ้นมาเอ่อผ่านมาประมาณสองนาทีเนาะก็ยังไม่ขึ้นนะครับตัวนี้ก็ไลค์ของเดิมอยู่ที่ของเราแปดไลค์ครับโฟร์เดิมนั่นเองเนาะ อ่าหากเราไม่มั่นใจครับว่าโฟนของเราเนี่ยถูกไหมเราก็มาดูที่ตรงนี้เนาะก็จะเป็นลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็กดไปดูได้ครับว่าเป็นโฟนเดียวกันหรือเปล่าครับตอนนี้ก็สังเกตว่าเป็นโฟนเดียวกันเนาะเราก็มั่นใจแล้วครับเราก็ยอรอยอดขึ้นได้เลยเนาะตอนนี้ก็ใช้เวลาอยู่ที่ไม่เกินห้านาทีครับระบบก็จะการปั๊มให้เราแน่นอนครับ แล้วก็กลับมาที่โฟนครับแล้วก็สามารถกดมา refresh ดูได้ว่าตอนนี้ครับยอดไลค์เราขึ้นอย่างนะครับเนาะ อ่าตัวนี้ก็สังเกตว่ายอดไลค์ขึ้นเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับก็สังเกตว่าจะเป็นอิโมจิวาวทั้งหมดเลยนะครับเนาะ แล้วก็ที่เราสั่งซื้อไปเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นอิโมจิวาวครับเพื่อนๆก็สามารถมาดูที่ตรงนี้เนาะก็จะเป็น account เอ่อ account คนไทยแท้ทั้งหมดนะครับ ก็ดีของเราจะบางคนอาจจะเป็นบัญชีภาษาอังกฤษนะแต่ก็เป็น account คนไทยอยู่ดีเนาะตัวนี้ก็มีการลง story แล้วก็ยังเล่นเฟซอยู่ปกติทุก account เลยเนาะก็ไม่มีบัญชีผีหรือว่าบัญชีหน้าม้าที่มาปั๊มเนี่ยนะครับจะเป็น account คนจริงๆเนาะก็จะช่วยเรื่องการเปิดการมองเห็นของโฟนนั่นเองนะครับนะครับที่อยากใช้งานครับเป็นการปั้มไลค์แบบนี้ก็สามารถไปใช้งานได้ที่ตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม ได้เลยครับผมก็จะแปะลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะเพื่อก็สามารถสมัครแล้วก็ใช้งานสมัครสมาชิกครับตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วเจอคลิปหน้าผม